สวัสดีชาว Golden Spatula ทุกคนนะครับ วันนี้ Gor Or For หลังจากจบ Cyber Knight ไปก็มี comp มาแนะนำครับผม นั่นคือ comp Anima Squad คือแค่เรามี สาม ตัว ห้า ตัว เจ็ด ตัวเนี่ย เก่งขึ้นแน่นอนครับผม ตัวแรกที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นคือเซราฟีนนะเป็นตัวแบกต้นเกมนะครับผมรีบเอาให้ได้ สอง ดาวนะครับผมต่อไปก็ต้องมีหาไซรานนะครับในช่วงต้นเกมนะ จากนั้นครับพอเราขึ้นเริ่มมี สอง บาทครับผมเราจะหาเวนนะครับผมและก็อิลาอินะเป็นตัวแท้งหลักของเรานะครับผมไซรัสกับอิลาอิก็เป็นของแท้งนะ หลังจากนั้นพอกลางเกมครับเราขึ้น สาม บาท สี่ บาทเนี่ยเราอาจจะหายุมิครับผมแล้วก็จะเป็นสายานะครับผมแล้วก็เป็นเลียวหน้า แต่ผมไม่แนะนำยูมิเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าถอดได้ก็ถอดนะครับผมเอาให้มันยืนได้ เจ็ด ตัว หลังจากนั้นถ้ามันเป็น combo end game Anima Squad สิบ ทุกคนต้องการ emblem ของ Anima Squad ไว้นะครับ สอง อันเป็นอย่างน้อยนะ หรือไม่อย่างนั้นเราจะเล่น เจ็ด Anima Squad บวกกับ ห้า โกที่จะช่วยแบกนะครับ โดยทุกๆการขึ้น สาม ห้า และ เจ็ด Anima Squad จะมีการให้เลือกอาวุธพิเศษนะครับผมก็เลือกไปเลยเป็นสายกายภาพได้นะครับ และตอน late game สำคัญมาก นี่ถ้าเราได้ J Aurora มานะ บอร์ดเราจะแข็งปักนะครับผมก็ใส่ของไปเลยนะ ของแนะนำของ Aurora ที่แบบตึงแบบหย่อนแบบปัวแบบเปียนะครับ อันแรกครับ นี่อันนี้เลยหมวกเวทนะครับสองคือ Archangel Staff ครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ผมชอบใช้นี้เลยคริเวทนะศาสตร์ที่หายแวบหายแวบนะครับผมอ่ะก็ขอให้เล่น Anima Squad อย่างมีความสุขครับผม แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ข้างล่างเลย และมีจิบิสวยๆ น่ารักน่ารักให้จับจองกันเยอะแยะนะครับผมจิบิใหม่ Innkeeper ชิบิโซนานะครับผมใช้ประมาณ ห้าร้อย shard นะครับตีกลมๆเลยผมว่า สองพันห้าร้อย ต้องได้นะครับผมไป preview กันเลย โมเดลน่ารักนะครับ ไปดูท่าที่ หนึ่ง กันครับผม โอ้โหแม่สาวเสียงพินจินตรานะครับผมนี่ดิดโอ้โหน่ารักเวอร์อ่ะไปดูกันท่าที่ท่าที่สองครับ โอ้ my god ดิดพินแล้วนกนกร่ายรำครับ สุดยอดไปเลยค่ะแม่ เราไปต่อกับท่าที่สามครับ โอ้มีออร่าออกมาด้วยตอนดิดพินเลิศค่ะ ไปท่าสุดท้ายเลยค่ะ โอ้ my god ปล่อยนกไล่ลำในขุนเขาเลิศเวอร์ค่ะ บัวปัง เราไปดูท่าทำ damage กันนะคะ นี่โอ้ยยิงทีเข่าระเบิดอ้าสุดท้ายเป็นท่าปิดคู่ต่อสู้ค่ะ โอ้โห ตายอย่างศพศพสีชมพูค่ะ เลิศ